พบกันให้สลามไต่ถามทักทายผลบุญมากมายเรื่องง่ายแต่ดี อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ รอบบิซิดานีอิลมาวะรซุกนีฟามา โอพระผู้อภิบาลของฉัน โปรดเพิ่มพูนความรู้และประทานความเข้าใจให้แก่ฉันด้วยเถิด อัลลอฮุมมาลาซาลา อิลลามาจะอันตอฮูซาลา โอ้อัลลอฮ์พระองค์เท่านั้นทรงทำสิ่งยากให้เป็นสิ่งง่าย ค่ะ เรามาเจอกันครั้งที่สองแล้วนะคะ กับการเรียนรู้ในเรื่องของพยัญชนะในภาษาไทย สี่สิบสี่ ตัว ค่ะเด็กๆ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะ เด็กๆได้รู้จักพยัญชนะไปแล้ว สิบห้า ตัวนะคะ และได้รู้จักทิศทางการลากเส้นที่ถูกต้องอีกด้วย สนุกไหมคะ เอ๊ะ พยัญชนะอะไรบ้างนะที่เด็กๆได้เรียนรู้กันไปแล้ว ใช่ค่ะ กอไก่ถึงตอปะตักนั่นเอง งั้นเรามาทบทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ ก่อนที่เราจะไปอีก สิบห้า ตัวถัดไปนะคะ มีตัวอะไรบ้าง กอไก่ อัลเลาะห์สร้างไว้ ขอไข่เป็นอาหาร ขอขวดใส่ของฮาลาล คอควายเราใช้งาน คอคนศรัทธามั่น คอละคังลั่นดังขาน งองูสัตว์เลื้อยคลาน จอจานวางสำรับ ชอชิงดังฉับฉาก ชอช้างเตรียมยกทัพ ซอโซ่ใช้ล่ามจับ ชอเชอคือต้นไม้ ยอหญิงคลุมศีรษะ ดอชฎานั้นของท่าน ตอประตักปักไว้นาน แล้ววันนี้นะคะ ก็จะมารู้จักทิศทางการลากเส้นอีก สิบห้า ตัว คือพยัญชนะ ถอฐานถึงพอพานค่ะ ไปดูทิศทางการลากเส้นกันเลยค่ะ มาค่ะ นี่คือตัวถอฐานนะคะ ทิศทางการลากเส้นคือ ลากตั้งแต่วงกลมข้างในนะคะ และเส้นลงตรง เส้นเฉียงขึ้น เส้นเฉียงขึ้น แล้วก็เฉียงขึ้นไปอีก เฉียงลง และเฉียงขึ้นเล็กน้อยนะคะ ถอฐานคล้ายๆกับจอจานเลยค่ะ แต่ว่าเขามีร่มอยู่ข้างบนตรงนี้นิดนึงนะคะ แล้วยังมีลูกอยู่ข้างล่างอีกค่ะ ลูกของเขานะคะ มีวงกลม เส้นลงตรง แล้วก็หยักสองหยัก และม้วนขึ้นไปเลยค่ะ ถอฐานใช้รองนั่ง เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ ถอฐานใช้รองนั่ง มาชาอัลลอฮ์เก่งมากค่ะ ตัวต่อไป ตัวอะไรคะ อ่า ทอนางมุนโท ทอนางมุนโทนะคะ อยู่ในเรื่องเล่านะคะ ทอนางมุนโท ลากเส้นยังไงเอ่ย มีหัวกลมๆ และมีหยักสองหยักบนหัวนะคะ แล้วก็เส้นลงตรง เส้นขึ้นเฉียง เส้นเฉียงลง และเส้นลงตรงค่ะ ทอนางมนโทอยู่ในเรื่องเล่า เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ ทอนางมนโทอยู่ในเรื่องเล่า เก่งมากค่ะ ตัวต่อไป ตัวอะไรเอ่ย อ่า ทอผู้เฒ่านั่นเอง ทอผู้เฒ่าเริ่มยากแล้วใช่ไหมคะ เหมือนตัวอะไรเอ่ย หืม เหมือนมีตัวต่อเต่าผสมกับมอม้าเลยค่ะ ลองลากเส้นดูนะคะ มีหัวกลมๆ เส้นลงตรง เส้นเฉียงขึ้น เฉียงขึ้น และหัวหยักค่ะ และเส้นลงตรง วงกลม ลงมานะคะ และเส้นขึ้นตรงค่ะ ทอผู้เฒ่า เราเชื่อฟัง เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ ทอผู้เฒ่า เราเชื่อฟัง เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะคือตัว นอเนน นอเนนนะคะ มีหัวกลมๆ เส้นขึ้นตรง เส้นนอน เส้นขึ้นเฉียง เส้นเฉียงลง เส้นลงตรง เส้นขึ้นไปแล้วก็วงกลมและเส้นขึ้นตรง นอเนนต้องอยู่วัด เด็กๆอ่านตามนะคะ นอเนนต้องอยู่วัด มาชาอัลลอฮ์ถูกต้องค่ะ ตัวต่อไปคือ อ่า ดอเด็กนั่นเอง ดอเด็กมีหัวกลมๆ เส้นลงตรง เส้นขึ้นเฉียง เส้นเฉียงขึ้น เส้นเฉียงลง และเส้นลงตรงค่ะ ดอเด็กหัดละหมาด เด็กๆพูดตามนะคะ ดอเด็กหัดละหมาด ใช่ค่ะ มาชาอัลลอฮ์ เราเป็นเด็กเราจะต้องฝึกละหมาดให้ครบห้าเวลาเลยนะคะ เด็กๆต้องไปละหมาดกับคุณพ่อคุณแม่ทุกๆครั้งนะคะ เป็นเด็กก็ต้องละหมาดนะ ตัวต่อไป นะ เหมือนดอเด็กเลยค่ะ แต่หัวของเขานะคะ จะมีหยัก ตัวอะไรเอ่ย ถูกต้องค่ะ ตอเต่านั่นเอง ตอเต่ามีวงกลม เส้นลงตรง เส้นขึ้นเฉียง เส้นเฉียงขึ้น และหัวหยัก และเส้นลงตรงค่ะ ตอเต่ากินผักบุ้ง เด็กๆอ่านตามนะคะ ตอเต่ากินผักบุ้ง เก่งมากค่ะ ตัวต่อมา ถอถุงนั่นเอง เหมือนกอไก่เลยใช่ไหมคะ แต่ว่าเขามีหัวอยู่ข้างล่าง หัวเข้านะคะ มีหัวคือวงกลมตรงนี้นะ อ่ะ เด็กๆลากวงกลม เส้นขึ้นตรง เส้นนอน เส้นเฉียงขึ้น เส้นเฉียงลง และเส้นลงตรงค่ะ ถอถุงใส่สกาด เด็กๆพูดตามนะคะ ถอถุงใส่สกาด อ่า ใครมีสกาดหรือว่ามีเงินหรือว่าเป็นสิ่งของนะคะ หากเหลือใช้แล้วหรือว่ามีจำนวนมากเกินไปนะคะ เด็กๆสามารถนำไปสกาดให้กับคนยากไร้ยากจนได้นะคะ เพื่อเขาจะได้มีใช้เหมือนกับเรานะ ได้ผลบุญจากอัลลอฮ์ด้วย ต่อไปค่ะ ตัวอะไรเอ่ย ทอทหารนั่นเอง ทอทหารมีหัววงกลม หัวกลมๆ เส้นลงตรง อันนี้หัวอยู่ข้างบนนะคะ ถอถุงหัวอยู่ข้างล่างเห็นไหม ทอทหารหัวอยู่ข้างบนเลย วงกลม เส้นลงตรง เส้นขึ้นเฉียง เส้นเฉียงลง เล็กน้อยนะคะ แล้วก็เส้นลงตรง ทอทหารยืนองอาจ เด็กๆพูดตามนะคะ ทอทหารยืนองอาจ มาชาอัลลอฮ์ค่ะ ต่อไป ว้าว ธงชาติไทย มีสีแดง สีขาว สีน้ำเงิน สีขาว สีแดงนะคะ เราได้เรียนกันไปแล้วนะ อ่า ทอธงไม่ยากเลยนะคะ ทอธงไม่มีหัวเลย มีแต่เส้น อ่า เราเริ่มจากตรงนี้นะคะ เส้นลงตรง เส้นนอน เส้นขึ้นตรง เส้นเฉียงขึ้น เส้นขึ้นเฉียง และเส้นเฉียงลงค่ะ ไม่ยากนะคะ ทอธง ทอธง สะบัดชัย เด็กๆพูดตามนะคะ ทอธง สะบัดชัย เก่งมากค่ะ ต่อไป อุ้ยเด็กๆรู้จักตัวนี้แน่ๆเลยใช่ไหมคะ นอหนูนั่นเองค่ะ นอหนูมีหัวข้างบนและข้างล่างนะคะ เราจะเริ่มเขียนตั้งแต่หัวข้างบนนี้ก่อนนะคะ วงกลม เส้นลงตรง เส้นขึ้นเฉียง แล้วก็วงกลมลงไปเลยค่ะ แล้วก็เส้นขึ้นตรง นอหนูนำโรคร้าย เด็กๆอ่านตามนะคะ นอหนูนำโรคร้าย เยี่ยมเลยค่ะ บ้านใครมีหนูบ้างคะ หรืออย่าไปจับนะคะ หนูสกปรกนะคะ นี่ค่ะ หนูนะคะจะมากับพร้อมกับเชื้อโรคมากมายเลยนะคะ บ้านใครมีหนูรีบกำจัดออกไปเลยนะคะ เพราะว่าเป็นแหล่งเชื้อโรคชั้นดีเลย ต่อไป บอใบไม้นั่นเองค่ะ บอใบไม้ก็เขียนง่ายนะคะ มีหัวกลมๆ เริ่มจากหัวนี้เลย แล้วก็เส้นลงตรง เส้นนอน เส้นขึ้นตรง แค่นี้เอง บอใบไม้ใช้ทำยา เด็กๆอ่านตามนะคะ บอใบไม้ใช้ทำยา อ่า ใบไม้นะคะ เป็นส่วนมากนะคะ จะเป็นสมุนไพรนะคะ คนไทยจะนำมาทำเป็นยานะคะ อย่างที่เราเห็นกันนะคะ เป็นแคปซูล คือทำมาจากใบไม้จำพวกสมุนไพรเนี่ยเหล่านี้เลยนะคะ อย่างเช่นที่เรารู้จักกันตอนนี้นะคะ ก็คือฟ้าทลายโจรอะไรพวกนี้นะคะ ก็เป็นใบไม้นะคะ ที่สามารถนำมารักษาโรคได้นะ ต่อมาค่ะ ปอปลา ปอปลานะคะ เหมือนกับบอใบไม้เลย เด็กๆสังเกตดู เหมือนกันเลยค่ะ แต่แตกต่างกันตรงไหนนิดเดียวเอง ใช่ค่ะ บอใบไม้หางนะคะ จะพอดีกับหัวของมันเลยวงกลมนะคะ แต่ส่วนปอปลา หางจะยาวกว่านะคะ อ่ะ เรามาลองฝึกลากเส้นให้ถูกต้องกันนะคะ มีหัวกลมๆ เส้นลงตรง เส้นนอน และเส้นขึ้นตรงยาวขึ้นไปเลยค่ะ ปอปลา ตัวโตใหญ่ เด็กๆอ่านตามนะคะ ปอปลา ตัวโตใหญ่ มาชาอัลลอฮ์ค่ะ ตัวต่อมา ผอผึ้งนั่นเองค่ะ ผอผึ้งนะคะ หัวจะเข้านะคะ เด็กๆสังเกตดูนะ หัวจะเข้ามาข้างในตัวของมันนะคะ อ้าว ลากหัวกลมๆ เส้นลงตรง เส้นขึ้นเฉียง เส้นเฉียงลง เส้นขึ้นตรง ผอผึ้งขยันทำงาน เด็กๆอ่านตามค่ะ ผอผึ้งขยันทำงาน เก่งมากค่ะ หากใครเคยเห็นผึ้งนะคะ เวลาเขาเอ่อทำไมถึงเป็นกลอนขยันทำงาน เพราะว่าเวลาเขาจะสร้างรังหรือว่าออกไปหาน้ำหวานนะคะ เขาจะไปเป็นฝูงหลายๆตัวเลยค่ะ เขาจะทำงานทั้งวันเลย เอา เอา เอาน้ำหวานจากเกสรดอกไม้นะคะ มาเก็บในรังของเขานะคะ แล้วก็สร้างรังด้วยกันนะคะต่อมาค่ะ ฝอฝา อ่า ฝอฝากับผอผึ้ง คล้ายกันเลยใช่ไหมคะ เหมือนบอใบไม้กับปอปลาเลย แต่แตกต่างกันตรง หางสั้นกับหางยาวนั่นเองนะคะ อ่า เรามาดูฝอฝา ฝอฝาหัวเข้าเหมือนกันนะคะ หัววงกลม เส้นลงตรง เส้นขึ้นเฉียง เส้นเฉียงลง และเส้นขึ้นตรงยาวไปเลยค่ะ ฝอฝาใช้ปิดหม้อ เด็กๆอ่านตามนะคะ ฝอฝาใช้ปิดหม้อ โอเคค่ะ ต่อไปตัวสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ คือพอพาน พอพานหัวออกอีกแล้วค่ะ เมื่อกี้หัวเข้านะคะ ฝอฝากับผอผึ้ง ต่อมาพอพานหัวออกข้างนอก หัววงกลม เส้นลงตรง เส้นขึ้นเฉียง เส้นเฉียงลง เส้นขึ้นตรง อ่า พอพานใช้วางตั้ง เด็กๆอ่านตามนะคะ พอพานใช้วางตั้ง มาชาอัลลอฮ์เก่งมากๆเลยค่ะ เด็กๆจำไว้นะคะว่าพยัญชนะตัวไหนที่มีหัวกลมๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหัวข้างใน หัวข้างนอก หรือว่าหัวข้างในนะคะ ให้เด็กๆเริ่มจากหัวก่อนทุกครั้งเลยนะคะ ก่อนที่เราจะลากเส้นนะ เราต้องเริ่มจากหัวทุกตัวเลยนะคะ อ่ะเนี่ยสังเกตดู ตัวไหนที่มีหัวเราจะเริ่มจากหัวก่อนเลยนะคะ วิธีการลากเส้นที่ถูกต้องนะ อ่ะเรามาทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ สิบห้า ตัววันนี้นะคะ อ่ะเรามาทบทวนกันนะคะ ถอฐานใช้รองนั่ง ทอมณโฑอยู่ในเรื่องเล่า ทอผู้เฒ่าเราเชื่อฟัง นอเนนต้องอยู่วัด ดอเด็กหัดละหมาด ตอเต่ากินผักบุ้ง ถอถุงใส่สกาด ทอทหารยืนองอาจ ทอธงสะบัดชัย นอหนูนำโรคร้าย บอใบไม้ใช้ทำยา ปอปลาตัวโตใหญ่ ผอผึ้งขยันทำงาน ฝอฝาใช้ปิดหม้อ พอพานใช้วางตั้ง อ่าวันนี้นะคะเรารู้จักทิศทางการลากเส้นพยัญชนะถอฐานถึงพอพานนะคะ สิบห้า ตัวด้วยกันเลย หลังจากที่เด็กๆเรียนเสร็จนะคะ ให้เด็กๆไปฝึกลากเส้น ทิศทางการลากเส้นนะคะ ให้ถูกต้องนะคะ เหมือนวันจันทร์เลย ในแผ่นชาร์ตของเรานะคะ ถ้าใครรู้สึกว่า อุ๊ย หนูลากไม่ตรงเลย
ก็สามารถลบและลากเส้นใหม่ได้นะคะ กิจกรรมท้ายบทเรียน ฝึกลากเส้นพยัญชนะ ฐอฐานถึงพอพานค่ะ